สวัสดีค่ะ และวันนี้เราก็มาพบกับรายการเจ๊หวีหนีเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากำลังจะไปที่โอซาก้ากันนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อตั๋วรถไฟนะคะ ไปที่ Dotonbori ค่ะ และเราก็ได้ตั๋วรถไฟกันมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะนั่งรถรอบเที่ยง 54 นะคะ ไปที่ NambaOsaka นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถไฟกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากรถไฟแล้วนะคะ แล้วก็ลงที่ นัมบะค่ะ กำลังจะเดินไปที่ถนนเส้นโดทงโบรินะคะ ตามมันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนย่าน Dotonbori นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาของขึ้นชื่อของโอซาก้ากินกันค่ะ ของขึ้นชื่อที่นี่ก็จะเป็นทาโกยากินะคะ แล้วก็พวกของทอดเสียบไม้คุชิคัตสึค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาร้านที่มีชื่อเสียงลองทานกันนะคะ
ตอนนี้เราก็มากินหมูทอด ที่ร้านดารุมะ
ของทอดขึ้นชื่อของญี่ปุ่นชื่อว่าคุชิคัตสึนะคะ ก็จะเป็นพวก เนื้อ ซีฟู้ดแล้วก็พวกผักชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็จิ้มซอสกินกับกะหล่ำปีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองทานอาหารขึ้นชื่อของโอซาก้ากันค่ะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน เซตนี้ราคา 1,500 เยนค่ะ ก็จะได้โคชิคัตสึ 9 ไม้นะคะ แล้วก็กิมจิอันนี้ 1 ถ้วย ก็คือราคายังไม่รวมแวตนะคะ ถ้ารวมแวตก็จะอยู่ที่ 1,650 เยนค่ะ ใครสนใจก็ลองมาทานกันได้นะคะ แล้วเราก็เดินต่อมาที่สะพานเอบิสุนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับร้านปูค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของโอซาก้านะคะ เป็น กูริโกะป้ายไฟนะคะ ที่ทุกคนที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปที่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ด้านหลัง
You get everybody staring for days. All they see is just a young, pretty face.
แล้วเราก็ได้ขนมคัสตาร์ด 10 เยนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างอันนี้
To hide. There's something you're keeping inside, inside. But I'm trying to get to know you much better. Don't matter how much time.
เรา ก็มาถึงร้านทาโกยากิ ของขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของโอซาก้านะคะ ร้านนี้ชื่อร้านคูคูรุค่ะ เป็นร้านที่มีสาขาอยู่หลายที่ในถนนย่านโดทงโบรินะคะ อันนี้เป็นอยู่ตรงหน้าสถานีรถไฟค่ะ เราก็ไม่ค่อยมีคนเราก็เลยมาซื้อกันสาขานี้นะคะเดี๋ยวเราจะลองไปชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง โอเค ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ได้ทาโกยากิมาแล้วนะคะเราจะลองชิมดูนะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นรสชาติ original ค่ะ แล้วก็ราดมายองเนสแล้วก็ซอสของทาโกยากิ ต้นตำรับโอซาก้านะคะ เราลองมาชิมกันเลย
วันนี้เรามาเที่ยวโอซาก้ากินอาหารขึ้นชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะกลับที่พักกันนะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟใต้ดินกลับค่ะสำหรับวันนี้อาหารที่ขึ้นชื่อโอซาก้าทั้งทาโกยากิ แล้วก็คุชิคัตสึแล้วก็ขนมนะคะ ก็ทานหมดแล้วค่ะ ก็ สมคำล่ำลือนะคะ ที่คนมาต่อแถวเยอะๆ ก็โอเคแล้วค่ะ สำหรับการมาโอซาก้าครั้งแรกของเจ๊หวีเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็อากาศหนาว แล้วก็กินอาหารอร่อยสมใจอยากจะมานะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง เพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวก็ขอเชิญนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไง คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกัน ก็ติดตามช่องอะไร
เจ๊หวีหนีเที่ยว
โอเคค่ะ
โอเค
กลับไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย